ช่วงนี้ช่องพี่ขึ้นฟีดบ่อยมากเข้ามาดูวิวดีมากเลยนะครับผมต้องบอกอย่างนี้นะครับเทคนิคนี้เนี่ยผมได้มาจากอาจารย์นะครับคนแรกๆของผมเลยนะครับก็พี่หนุ่มเซียนเป็ดนะครับทุกคนสามารถไปติดตามช่องพี่หนุ่มเซียนเป็ดได้เลยนะครับซึ่งวิธีการเนี่ยผมก็ได้ทดลองใช้นะครับวิธีเนี้ยตามพี่หนุ่มนะก็คือเวลาผมจะอัปโหลดวิดีโอนะครับซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเวลาผมอัปโหลดนะผมก็จะไม่ติดลิงก์ไม่ติดอะไรเลยครับแต่พี่หนุ่มเนี่ยแกเคยออกมาบอกนะครับว่าลองติด TikTok Series ดูนะครับผมก็ติดนะครับลองติดตามนะครับก็การเข้าถึงแล้วก็ยอดวิวเนี่ยจะอยู่ที่หมื่นวิวนะครับ 40,000 วิว 30,000 วิวเนี่ยอัพหมดเลยนะครับซึ่งทุกคลิปวิดีโอเนี่ยผมติดซีรีส์หมดเลยครับการนำส่งแบบโคตรดีนะแต่คลิปวิดีโอไหนนะครับที่ผมติดตะกร้าเหลืองนะเห็นไหมอย่างเนี่ยคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมจะติดตะกร้าเหลืองนะครับเป็นสินค้าของผมเนี่ยที่อยู่หน้าตะกร้านะครับวิวตกลงไปเลยเหลือ 2,000 แบบเนี้ยเหลือแบบเห็นไหม100 วิวแบบนี้เนี่ยเพิ่งลงไปเมื่อ 1 ชั่วโมงที่แล้วนะครับต่างกันมากเลยนะครับถ้าติด TikTok Series เนี่ยแบบแค่ลงไปประมาณ 15 นาทีเนี่ยวิวแบบเกือบแตะหมื่นวิวแล้วนะใครที่แบบผ่านเกณฑ์ในการทำ TikTok Series แล้วนะครับก็ลองติดซีรีส์เนี่ยทุกวิดีโอเลยนะครับนำส่งโคตรดีนะครับก็เทคนิคนี้ต้องขอบคุณพี่หนุ่มมากๆเลยนะครับ